หวัดดีจ้า ช่องครัวน้องเนย
จ้าสวัสดีจ้า
มื้อนี้น้องเนยก็สิพา ยังก็มีมื้อนี้
ตำบักพริกหยวกกินจ้า
บ่แม่นซุปบ่มีแม่กำลังสิว่าซุปเนาะ
มันมันซุป ใส่อันแทนความเผ็ดด้วยจ้าเนี่ยเพราะว่าบักพริกมันสิบ่เผ็ด
ใส่ข่าใส่หอมแดงจ้าแนวเผ็ดๆเลย
จ้า
ตัวเด็ดเลย แต่ว่ามะเขือเทศนี่สิส้มเนาะแม่เนาะ
แม่น
ใส่พร้อมไว้มะเขือเทศจี้พร้อมบ่
ใส่ตะลุงที่
อืมผักหอมรวมเรียบร้อยจ้า
อันนี้อัน บ่ทันละปอกจ้ามันจังบ่ดำจังสิลอกออก
อืมซื้อวานที่มีแม่
แม่น
พวงจักบาทแม่หอมแดงซุมื้อบ่ได้ถามโดนแล้วเด้ บัด
สี่โลร้อยจ้า
บ้านเฮาโอ้สี่โลร้อย
แต่ว่าถ้าเอาโลเดียวสามสิบ
ถ้าเป็นพวงเป็นพวงเลยแม่อีแม่
จุหนึ่งอะบ่ลุง
อืมจุดหนึ่ง
เก้าบาท
โอ้ถือว่าหลายเลยเนาะ
ถ้าเอาซื้อจุเดียวแม่น
มันลดแม่ช่วงนี้ช่วงหนึ่งจักบาทก็มีแม่มันสี่สิบแม่นบ่
แม่น
ช่วงหนึ่งแพงอีหลีว่ะ
บักพริกหยวกนี่เก้าบาทเด้อจ้ะนี่ได้บักหลาย
อืมสองถุงบ่มีแม่ว่าถุงเดียวเลยยี่สิบบาท
สองถุงถุงละสิบบาท
ถุงเดียวก็สิบ่อิ่มกันติมีแม่ทั้งไอ้ทักคำ
แม่น เว้าเรื่องไอ้ทักนะลูกไปหาหมอเป็นได
เอ้าก็เป็นได้ก็เบิ่งอยู่มันก็ไข้ขึ้นแหน่หลายเติบล่ะ
ที่แรกว่าจะได้ไปผ่าละจ้าหมอเลยว่ามันเสียโรคหลายให้กินยาซะก่อนมันอักเสบแฮง เขาเลยมาให้กลับมาให้กินยาอาทิตย์หนึ่งจ้าวันที่แปดจะได้ไปใหม่จังสิ
ให้ถามว่าเป็นจั่งใดติเซาก็บ่เป็นหยังติมี
แม่น จังว่ากันอีกที่วันที่วันที่แปดจ้า เลยได้กลับมา
เดี๋ยวไปลงคลิปจ้าช่วงนี้ ก็เลยกลับมาจ่อยเลยว่าสิได้นอนโรงพยาบาล
จ้า ที่แรกว่าหมอว่าไปผ่า อักเสบมันบวมแฮงมันไข้ค่ะ กินยาให้มันเซาอักเสบก่อนมาสั่นหมอว่า นี่จ้าเอ้าบักขี้เกียจบ่ทันละเสียบอยู่
ก็เลยพักผ่อนติมีแม่โอ้ใส่เลยแม่บ่ต้องเสียบ
บ่เสียบบ่เสียบก็ได้หน่วยใหญ่เนาะ
อืม โอ้ยมื้อนี้มีแต่ผักล้วนๆตัวนี้มีแต่ว่าแซ่บจ้ารับรองจ้าเมนูนี้เฮ็ดตามได้เลย
จ้า อันนี้เอาไว้แต่ใส่อันหอมๆที่เด็ด
ตอนเฮ็ดแล้วเนาะ ตอนสุก บู๊ยพุ่นน่ะอีแม่อีแม่เคยแต่งตัวงามดีแท้มื้อนี้ สุดมักใส่ชุดสีแม่อีแม่
จ้า <laughs> สบายสบายเนาะ
มักชุดสีดำเนาะ
ไปงานล่ะจ้างานเกือบทุกมื้อเลยล่ะ
หลายแรงเนาะช่วงนี้เนาะ เลี้ยงรถเลี้ยงลาแม่บ้านเรายังหนักช่วงนี้
โอ้หลาย
บ่เอ่ยถึงแล้วเนาะแม่เนาะ
บ่เอ่ย <laughs> มันหลายคักแล้วก็ผู้เฒ่าแล้วก็ผู้ใหญ่แล้วก็เด็กน้อยอยู่เฮ้ย
อืมแต่ว่างานของวันผู้ใหญ่แล้วเนาะแม่เนาะเดี๋ยวโดนเนาะ
แม่น
ผู้ดีช่วงนี้อั่นติดสอบจ้าติดซิวติซิวว่าซั่นติวจ้าคนถามว่าน้องเนยหายไปไสเนาะบ่ได้หายไปไสจ้าคือ ติวจ้าเลิกมาบ่ายสามคือปกติแต่ว่าบางเที่ยก็ได้มาติวต่ออยู่เรือนจ้าอ่านหนังสือทบทวนพร้อมเพราะว่าช่วงนี้สิสอบละ
แม่ใส่มันถือบ่นี่ พริกเผามันหอมๆ
เดือนหน้าจบเด้มีเดือนนี้สอบจ้าสอบติวนิดเลย
จ้า
เดือนหน้าก็ จบ ปิดเทอมขึ้นเทอมใหม่ม สี่แล้วจ้าบัดทีนี้ ก็จะเฮ็ดคลิปข้ามปีที่มีแม่
จ้า
<laughs> รอชมจ้า
ไปสิเผาจังสิละจ้าจังจังสิมาแกะออกจังเป็นส้มตอนต่ำเลยก็ได้เนาะเนย
อย่าเพิ่ง
บ่
อันที่เฮาอั่นว่ากันในแม่มื้อนั้นซุปหยังก็มะเขือเนาะ
แม่น
ว่ากินซุปพริกหยวกว่าซั่นแม่เพิ่นก็จัดให้สองถุงเลยมื้อนี้
แม่คืออยากเลยนี่แม่น
แต่ว่าอันซุปอีหลีอันบ่ต้องใส่อันนั้นก็ได้จ้าพวกข่าพวกอันนั้นเนาะ
อันนี้แม่ตำตำเป็นแจ่วเด่น
อืมหมายถึงว่าเราสิซุปแบบปกติเราก็มีแต่อันพริกหยวกเราเราก็ตำเลยก็ได้จ้าง่ายๆ
แม่น จ้า บักพริกอันนี้มันสิบ่ค่อยเผ็ดจ้าก็เพิ่มความเผ็ดจากข่าตัวนี้ล่ะหอมๆพร้อม
ค่ะก็สิเพิ่มความส้มจากมะเขือเทศจ้าความเผ็ดจากหอมแดงกระเทียมเราพร้อม หอมแดงก็สิมีความเผ็ดของตัวเนาะ
ลงสู่พอดี แม่น
วู้
ใส่น้ำเด่นจังนัว ถ้าใส่บัดสุดท้าย
ไฟอ่อนๆพอดีจ้าแม่เลยว่าเนยมาทายเลยว่าซั่นเราปิ้งไฟแรงไว้บ่แม่เฮ็ด
จีพริกก่อน
จีพริก ฮะน้อย เฮ็ดหยังกันน่ะไปเบิ่งหมาหน่อยข้าวกันนะแม่มาน้อย มานี่ได้คาบยังไอ้ทักของไอ้ทักน่ะ ได้ยังคาบยังไอ้ทักมันไปอ่ะไปใส่ล่ะเดี๋ยวจะโตแม่ ใส่ละมีมาหน่อย ฮอดใส่ละ
ใส่ใส่เนี่ยมันบ่เห็น
ได้ยังไอ้ทักแล้วเมื่อกี้คาบยังได้แล้ว โอ้นี่เห็นตัวแล้วคุณน่ะ
ดำปีเลย
หลักฐานคุณมี หมวกไอ้ทักพุ่น อีหยัง
โอ้ยเจ็บเลยเด้
อีหยังเออเออ อื
เปื่อยขาเปื่อยขาคันอยู่นั่น
ม นี่จะค้างเป็นตุ่มเป็นหยังมาเศร้าอยู่มันจะสิมาเอ็นอีกเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ เนี่ยแฮะแลบดินละแลบดินละ ยอมแพ้ไป มันสู้ได้เลยตัวนี้มีเย็ดเล่นกับแม่อยู่บ่เคยแพ้เลย คนคน ซื้อก็มีแม่แม่ตั้งซื้อมันน่ะ ใช่ไหม
ไอ้ทักเอิ้นบักลิโอแม่เอิ้นบักเมฆ <laughs> เอิ้นไปคนละชื่อ
แต่เอิ้น มาเขา นั่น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 
แม่เอิ้นเมฆไอ้ทักเอิ้นลิโอ
มึนหักแม่นวันน่ะหักเลยนี่จ้าบุญน่ะ พูดแล้วแบบยังก็จะก็บ่เอามันแม่มึงน่ะ
<laughs>
ยังก็จะเอาน้องมันไปเอาน้ำเลย
ใครโดนมาแลนออกหนทางถ้าแม่นบ่พาแลนไป
เฮ้ยพี่แต่แม่นขามันเขา
เป่าแต่แม่มันหมาตัวนี้
จะไปก็รอมีบัญชี
จ้า
พริกเขาอันสุกเลยจ้า
จักหน่อยจักหน่อยก็สิได้ไปลอกกัน
เอาเขาเอิ้นสุกบ่แม่พริกอันนี้
แม่น
มันอยู่เหี่ยวหน่อยเพราะมันห่อนลวกๆอะ
แม่นเหี่ยวเขาเอิ้นสุกแล้ว
ไปตำกันเลยจ้าบัดที่นี่
นี่ ดึงอันนี้ออก
หืมหอมกินแบบพริกจ้าพริกหยวก
หอมเลยอะ
เดี๋ยวกลับไป ตำกันเลยว่าไผอยากมักเผ็ดกว่านี้ก็เอาพริกสดใส่ที่มีแม่
เอาบักพริกอันจินดาเฮาเสริมก็ได้จ้า
ตัวมันจีมันพริกจินดาวจีมันกันแล้วเนาะ
แม่นแต่ว่าแม่แม่สิใส่อันนี้แทนจ้า
มันเลยสิเผ็ดแล้วเนาะ
แม่น
จ้าก็ไปตำกันเลย จ้าเราไปก็สิมา เอาอย่างงี้แม่กำลังสิว่าซุปว่าซั่นมาตำกันเลยจ้าตำพริกหยวกแบบมื้อนี้
แม่น
อืมเขาเอิ้นตำอะไรมีแม่
ตำแจ่วพริกหยวกจ้ะ
ตำเจียวเนาะเขาเอิ้น
ข่าเฮ็ดให้เผ็ด
อุ้ยปิ้งมาเรียบร้อยจ้าอุ่นๆเลยตัวนี้
ข่าเฮ็ดให้เผ็ดเผ็ด
ซึ่งปิ้งแล้วตัวมี
แม่น ตำก่อน
ซอยขาที่มีแม่กับตำเลยจ้าว่าที่นี่
แม่น ตำก่อนหมู่ก่อนมันสิอั่นถือบักพริกมันสิบ่อยากแหลก
อืม
เห็นบ่นะ
ที่เราแม่แนวเผ็ดเผ็ดบวกเผ็ดบวกเผ็ดเข้ากัน
แม่น เฮ็ดให้มันเผ็ดจ้า
เข้ากับเผ็ด เผ็ดคักจ้า อู้มะเขือเทศกับปิ้งก็นี่ไม่เย็ด
แม่จี้พอมันอั่นบวบๆนี่ล่ะ
คุณน่ะ อืมอันนี้เดี๋ยวมีแม่จนเละ มันจะอยู่ใกล้หมองห่อนแห้ง
อ้ายฟัง ไปบ่ายแม่ล่ะลูกมันสิร้อน
ห่อนแห้ง อืม ก็สิได้มาตำพริกหยวกที่มีแม่มือก็ยังมีแม่ช่วงนี้
อาจสิเป็น
พริกมาแล้วมะเขือมาแล้วอีหยังอีกเขามาแข่งแล้วว่ะที่นี่
แม่น จ้ะ
ซุมื้อนี้เมนูไก่ที่มีแม่ยุคนี้มีเฮ็ด
จ้ะ
อันแต่ก็หมูปิ้งแม่ซุมื้อก็เป็นไก่ปิ้ง อยากก๋วยเตี๋ยวอันหมูก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่จ้ะบ้านน้องเนย หมูแพงที่แม่กินไก่ไปก่อน
จ้ะ
อันนี้ก็สิเป็นแต่เก่าลาบหมูก็สิเป็นลาบไก่ที่มีเฮ็ด โอ้ยต่อไปเขาก็จะมาลอก เดี๋ยวก็มาลอกหนังไก่ว่าซั่น
แม่น
กำลังสิว่า
ลอกจั่งซี้ล่ะจ้ะ
เขาก็สิมาลอกพริกหยวกเขาเลยจ้า
เราซอยจั่งซี้พร้อมจั่งตำง่าย
อืมตำเร็วเนาะแหลกเร็วพร้อม
แม่น นั่น
อืม หอมหอมจ้าอู้หอมค้ายังแก้วบวงเลย
แม่น
เก็บยังแม่อันนี้แม่
กินกับอั่นไข่ต้มเราล่ะจ้ะกับผัก
อืมกับผักเขาที่มีแม่เตรียมมาเลย นี่ต้นพรสบ่มีแม่ยังนั่น
กำลังต้มไข่อยู่ บ่โอ๊ยฟังอย่าเพิ่งไปดึง
ฟังมันกินฟัง กินพร้อมกันเฮา แต่ไปกันมาซอยยังเก่าจ้าลอกเราค่อยลอกออกมีด
ทันละลอกกำลังลอก
แล้วมันก็ได้ลอกออก
เอามันอั่น ข้างนอกมันนี่ลูกมันแข็ง
โอ้ยยำบ่ขาดไว้ง่ายก็เลยเอาแต่ข้างในมัน
แม่น มันสิเป็นอั่น
มาแซ่บแล้วเนาะ
หนังมันก็ว่าได้นะ
อืมกาบมันเนาะ
กาบมัน แม่น เอียนดำดำออกแล้วลุง
แม่พวกหอมแดงกระเทียมก็ได้ปิ้งแม่อยากรู้มันยังตำ
มันหอม
ตำง่ายยังปิ้งเหรอ
แม่นจั่งหอมพร้อม เพราะว่าบักพริกเราก็เผา อั่นจั่งซี้เราก็ต้องเผา
ก็ซอยเลยจ้าบัดนี้ซอยซอยให้หน่อยมันตำให้หน่อยตำง่าย
แม่น ตำง่าย
ในขออภัยจักหน่อยจ้ารถอัน แต่อ้อยบ่มีเสียงดังจักหน่อยจ้าว่าอยู่ไกลถนนหนทางเฮา
แม่น
ธรรมดาแม่ช่วงนี้ยามอ้อยเนาะ
แม่น เฮ็ดยามใดก็ดังคือเก่านั่นล่ะ
แม่เฮ็ด ปกติแม่ได้จักมัดแม่ไปเฮ็ดอ้อยจังซี่
แล่นเบิดมื้อหะ
แม่แม่ไปเฮ็ดอ้อยสิแม่ปกติแม่ได้จักมัด
ว้ายก็แล้วแต่ผู้เก่งผู้บ่เก่งล่ะเนาะ
แม่ได้จักมัดแม่ส่วนมาก
โอ้แต่เก่าแม่ไปตัด <laughs> ก็ได้ร่ำร้อยนี่แหละร้อยสิบร้อยซาวนี่
ป๊าดบ่ธรรมดาเด้
โอ้บ่ปาดเดะผู้เขาเจ้าเก่งได้ร้อยเจ็ดสิบแปดสิบ
บ่มีเฮ็ด <laughs> ลายี่สิบถือว่าดีแล้วมีเฮ็ดแม่หลายเด้นี่
แม่บ่ค่อยไปตัดอ้อยส่วนมาก
ส่วนมากรถมันเนาะ
แต่เก่าแม่ก็ซื้อปลาเฮ็ดปลาแห้งขาย
อืมก็เลยบ่ค่อยได้ไปตัดอ้อย
แม่นแม่บ่เก่งเลย
มีคนเอิ้นหยังไปจั่งซี้บ่มีเฮ็ด
บ่ค่อยไปเลยล่ะลูกไปลองเบิ่งอยู่
อืมถือว่าได้หลายมัดเดะล่ะแม่ร้อยหนึ่ง
มันมันสู้บ่ไหว
หนักอยู่เนาะงานหนักเด้ออ้อย จ้าก็ต่อไปก็สิซอยสิละจ้าจึงเบิดเริ่มมีเนาะเอิ้นว่าซอยมันน้อยลง
แม่นจนจนแล้วล่ะจ้ะ
ซับมันแล้วก็จะไปตำกันเลย
ใกล้สิแล้วล่ะ
แค่จะแล้วได้นี่เก้าบาทเนาะมันก็หลายเลยเนาะ
แม่น แม่น
เกลือเทศได้ลอกว่ามันเกลือเทศแต่ว่าต้องลอกมันใส่ไปรส
บ่ลวกก็ได้
สับๆจังหน่อยเอารส
แม่น
อืม
โอ้เจ็บร้อน
อยากได้บัดนี้แม่บ้านเฮ็ดแจ่วบองเอารส
มันก็คล้ายๆเคียงแจ่วบองลูกเพียเพียงแต่เป็นบักพริกอั่นหยวกซื่อๆ
คล้ายๆเนาะ โอ้ หยวกกับใส่มะเขือเทศซื่อๆเนาะ
แม่นถึงมันสิบ่เผ็ดแรง
อืมบ่ต้องเอาพริกคักดอกไม่เฮ็ด
เอาเอาข่าเผ็ดแทนจ้ะแซ่บ
บ่ต้องเอาเผ็ดคักก็ได้ดอก
แม่นพอดีเอาข่าใส่ยังวะ
จ้า ข่าก็สิหอมด้วยเนาะพวกกระเทียมพวกอันหอมแดงอีก
แม่น เฮ็ดลองเบิ่งเฮ็ดอยู่เรือนได้จ้ะ
อืมเรียบร้อย
หลายหลายคนก็คือสิเฮ็ดกินอยู่
จ้าต่อไปก็สิมาตำกันเลยบัดทีนี้
เขย่าอีกจักเที่ยหนึ่งก่อน
ตำเลยมีด
จั่งสิได้ลอกกระเทียมอีกอยู่ อื้อหือ
พริกหยวกมีสีแดงบ่มีดว่ามีแต่สีนี่เนาะบ้านเราเนาะ
มีเคยเห็นอยู่ลูกหน่วยใหญ่ๆแดงๆแม่น
บ่ เป็นหน่วยบ่มีแบบวงกลมมันใหญ่จั่งซี้บ่
แม่น เป็นจั่งซี้เลยล่ะสีแดงเห็นเคยเอามาผัดอยู่
อืม คือแล้วเห็นแต่สีฟ้าอยู่ใกล้ฟ้าอย่ามันเด่นเข้าตา
ก็เอามาผัดอยู่ลูก
อืมเจ้าไปก็สิมาปอกพวกกระเทียมหอมแดงให้เจ้าบัดนี้ปอกใส่เลย
จ้า
เอาเบิดแล้วบ่มีด
ไว้ก็เอาออกตั่วเนาะ
แม่ว่าเอาเบิดเลยบ่วะ
จ้า
กี่หลายแท้อู้
บ่หลายเดะจั่งนัว
แกะง่ายตัวนี้
ง่าย
จี้มากเนาะไม่ได้แกะง่ายเนาะมันต้องเป็นน้ำ
แม่น นั่นมันก็สิบ่ดำลูก เอ้า <laughs>
จ้ะอุ้ย ก็ใส่โคกก็เลยจ้าบัดนี้ก็สิรอมีเป็น แกะหอมแดงเสร็จเลยก็มาใส่ตำทีเดียวเลยเนาะ
จ้ากระเทียมก็สิ
แล้วก็ปอกกระเทียมพร้อมจ้า
แม่น
ถ้าสิปอกง่ายเนาะพุ่นเนาะบ่จี้มาล่ะ
ก็สิประมาณนี้
ตอนนี้แม่มันก็ ปอกเรียบร้อยจ้าทั้งหอมแดงกระเทียมมาแม่ตำทาพร้อม
แม่น
เลยไปเสียบไฟอั่นแม่มาเมื่อกี้จ้าพอได้ตำทาแล้วมีด
จ้า
อืม
อืมแซ่บเดะนี่
หอมมันจังกินอันนี้เลยแม่ยินแม่อันนั้นเลย
ตุ้ยเอาตุ้ยเอาเลย
แก้วบอกเขาเลยแม่ ต่อไปก็ใส่มะเขือเทศไปเลยจ้า บ่ได้สับบ่หยังว่าใส่ใส่สิแล้วบ่
โอ๊ยตำแป๊บเดียวมันก็มุนแล้ว
อืม อู้สีหน่วยเลย
เผาเผาเพราะมันเหลินๆนี่ล่ะ
ทั้งเผ็ดทั้งส้ม อันนี้ปอกแล้วมีด
ลอกก็ได้บ่ลอกก็ได้
เอาทำไมอะไรมีด
อืม
เดี๋ยวจะไปกันตำใส่กันเลยบัดที่นี่ คลุกเคล้าส่วนผสม
อืม
โอ้
<laughs> ฟง
ระวังเด้อ โอ้ก็สิมีสีสันจักหน่อยนะแม่เป็นสีจังสีแดงๆจักหน่อย
ความแซ่บ แม่น เพิ่มความแซ่บพร้อมล่ะจ้ะ
ฟาดเครื่องโคกเอาโลด ตัวหลายเลยบ่ตำกระเทียมหน่อยนะมีแม่
นี่ตาตุ้ย ตุ้ยกินเลยล่ะจ้ะ
เทียมมันเป็นหน่วยเด้เราบ่มักกระเทียม
ก็จะนัว
อืม ง่ายๆจ้าเมนูแต่ว่าแซ่บ
ง่ายคักเสียเด้นี่
ง่ายคัก เป็นอาหารเจยามแลงน่าจะบ่อ้วนแม่เนาะมีแต่ผัก
แม่น
น้ำแตกแล้วน้ำมะเขือเทศ โอ้โห
เดี๋ยวใส่อัน ใส่เครื่องเอาเลย
ต่อไปก็สิมาปรุงกันเลยจ้าใส่ น้ำปลาแดกปลาร้าเขาจะโว้เข้มๆข้นๆเลยตัวนี้มีเป็นตำบักหุ่งแซ่บเนาะ
บ่ได้ตำแหลกคัก แม่น บ่ใส่บ่ใส่ตอนดอกนะลูก
อืมต้องใส่ก็ได้
ใส่ทัพพีเดียวพอ
อย่ามันเค็มสิ
แม่น
ต่อไปก็ใส่ผงชูรสจ้าขาดบ่ได้จ้ามันชูรสวัตถุดิบบ่ขึ้นมา
ลงไปแล้วนะ
อืมพอแล้วแม่
<laughs>
ต่อไปก็ใส่
น้ำปลา
น้ำปลาจ้าใส่ลงไปเลยสิดลงโลด
อืม
เรียบร้อย ก็สิคนอีกเที่ยหนึ่งจ้าบัดทีนี้เที่ยสุดท้ายก็กินเลยเนาะแม่เนาะ
ใส่ผักหอมแล้วก็แล้วเลยล่ะจ้ะ
โอ้ใส่หอมพร้อมลืมเบิ่ง
คุยเลยบัดทีนี้
เรียบร้อยเดี๋ยวบัดทีนี้บ่ได้ชิมยากเนาะแม่เนาะกินเลยเรามั่นใจ <laughs> ในฝีมือ
มั่นใจ
ต่อไปก็ใส่ผักหอมเลยจ้า
ใส่นี่จ้ะ แม่ใส่ได้แม่มันยังแซ่บ
ผักหอมรวม คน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 ยังปนปากแนวไปลงมา
ว่ามันซุปเปอร์เขีย แซ่บแท้เด้นี่
ต่อไปก็สิไปกินกันเลยนะจ้าบัดทีนี้
จ้า
สวัสดีจ้ามาจ้ากินกันมาที่นี่จ้า
ฮ้อนเลย สวัสดีจ้าเดี๋ยวจะโชว์ผักกัน
แล้วกินน้ำฟางกับมีจ้า
ไปเก็บบางลิ้นใหม่บางยาน
สะออนแถวบรรณาสามันเซียน
อันอันที่หาเอาหันใดอยู่มันตกหลังห้องน้ำ
โอ้ล้างห้องน้ำมันนะ
แมนจุ่มเดียวได้จ้านี่เก็บยามันแก่ก็เลยต่อยเธอเดียวเลย
อืม ตอนให้เดียวคุณน่ะเสียหายนิดนึงจ้า
แมน คันคันบอกมาเบิดยายามันแก่จ้า
มีอย่างแน่มีอย่างมื้อนี่ก็สิมีมะเขือที่มีผักกระเฉดที่ยังเก่าเหรอจ้าอย่างแนวมีแม่ผักกาดผักกะหล่ำ
โอ้โห จ้า โชว์เลย แมน
อิหยังมีแม่เพิ่มมาอีกนี่กำหนึงนี่
อากาศหิน
ผักกาดหิน
ซื้อมาอันนี้จ้า
ซื้อมัดมาเลยอย่างดีเนาะเป็นไงฟ้างแล้วกินฟ้างก็มีเป็นไข่ต้มกับหมูปิ้งจ้ามื้อนี่
แมน เอา ฟังบ่เอาบ่นี่แพงไว้น้องฟังเด้อนี่
อืมมา
เอาเอาเขาก็ลูกยกเขาก็
อืมชิมหมูปิ้งก่อนเนาะบัดทีมีลาวะ แซ่บจ้าคุณเด้
กินเลยลูกน้องฟังนี่เด้อ เออกินไข่เลยมึงอีเทศให้
ต้มไข่พร้อม
แมน น้องฟังกินไข่เด้อน้องฟัง
มาละ ตุยอย่างเงี้ยเหรอ ตุยพริกหยวกก็มีกันนะแม่ยิด
<laughs> ฟังอารมณ์ดี
เดี๋ยวเพิ่น เพิ่นน่ะ
แม่ก็สิตุยอันนี้เด้อ ฟังกินเป็นบ่เนาะแก้ว
อืม
ซ้ำซุปก็จะแซ่บ
หอม หอมกินพริกหยวกจี้มาพริกหยวกจี้มา
ตำแดกของฟ้ากินแก้ว
ชอบเผ็ดเผ็ดกินได้พักกินได้เผ็ดแล้ว อืมกินแล้ว
พอดี
กินอ่างได้ยังไงฟ้ากินโซ่กินอ่างไปอะ
ผมมาต่อยไปมันก็สิแก่นี่ มึงแล้วอืมอืมอืม
เผ็ดหน้าตาก็เบิดหมด
เบิด
แบบ แบบ
กินเผ็ดชาแซ่บหอม
ความมี ตุ๋ยจ้าวันนี้แซ่บๆเมื่อคืนหาที่เบิร์ดจ้ามันอยากส่ง
ผักหลาย
อืมเป็นไงบ้าง หมูปิ้งกินได้บ้างบ้างบ่มากินบ่
ผักนี่เก็บอยู่อัน กุ๊กหมูหุงจ้า
น่ายังแบบ
แม่สำนิน
มันไม่หมักหรอ
หึ เกิดดินแม่ก็เลยเก็บลวก
อืม ครับ ไอ้
เผ็ดคาอยู่นะเนย
อืม ก็อยากกินแกงหอยมาส่วนน้ำไม่มีหอยเนี่ย ก็คืออยากกินตอนมันมีหอยแล้วไหมเนาะมันไม่ได้ดิบนะ
ล่างจะเอาไม่ได้เอา
นั่นแหละ
นี่ออกหึ
หอยเขามีหอยแบบมือ
หอยยังลูก
หอยจุบมีแกงหอยไหม
ตลาดนี่อยู่จะงมมาขายอยู่
บอก
ตลาดแล้ว
ผมไม่ซื้อมาได้มันแบบไหน
ฟัง
เฮ้ยเราจะซื้อมาให้กันหรอวะ อืม
อืม
ก็ไผ่พังเลยอยากกินปะ
มีลูกตลาดนี่ใครทำ
บอก เท่าไหมเท่าเท่า
เขาบ่ค่อยมี
อยากหอยเบิร์ดจ่ายในอีสานอีดีหายากยากช่วงนี้มีแม่
สามหมอข้างเทียกับมีอยู่จ้ะเท่า
ป้าแพงมันอยู่ นี่หมักแพงได้ยัง มันจะไม่หายากเนาะ เพราะคนไม่ค่อยมาหามากิน
จุกละเศร้าบาทสามอันห้าสิบ
ให้หมดแดงแม่
ป้าขนาดบุบมันเนาะเผ็ดเด่น กินถึงหัวคาเผ็ดต้องกินมะลินใหม่ไหม
มีแม่ไหมว่าว่าไข่มดแดงแม่ขาไปเลยเนาะเพราะว่าเขาไม่ให้คีบไข่มดแดงกันโดนแล้วไม่ค่อยมีเนาะ อืมครับ
นี่ก็มีตลาดที่เก่าหรอจ้าบ่ได้ไปเลาะ บ่ได้ไปแย่
มีแม่ไทยเบิ้งอยู่จ้า ไข่ต้ม อืม เป็นไง
อืม
เป็นไงลิ้นไม้ลิ้นไฟ
เผ็ดน้ำหมักลิ้นใหม่มานะ
ลิ้นไม้ลิ้นฟ้า ไม่ลิ้นไม้หรอ ไม่ลิ้นฟ้าวะ
เป็นลิ้นใหม่น่ะ
วะ
อืม
อืม ตรงมันยังดิ่นเนาะ
แม่น
น่ะ อืม ไงยัง
ที่กินมันก็บ่ได้เผ็ดเด้ <laughs> กินหมักลิ้นใหม่ขอโหย
มันมากลายกินลิ้นใหม่ คมมาก
ต้องถามน้องฟังน้องฟังมัก
กินกล้วยพอดีลิ้นใหม่วะกินน้ำปอกกล้วยพวกอะไรไหม
เออ
บนน่ะมันมีแบบเข้ากัน
อืม
อืม ครับ จมพอดีแม่กินดีกัน
กรอบกรอบ
แล้วคำทายเขาโดนแน่เด้อมึง ตอนเห็นไหม
กินเลยกัดโกเลย
กินมันโคมได้มีแม่
อืมกินกับมะเขือ แซ่บนั่นเลย
ครับ
อื ม
นะ
หลานก็มัก
ให้แกทานแล้วมี
อืม
เราต้องกินละ
ลูกค้าลูก หึ ตื่นปากนะ เพชรจะกินไข่ต้ม
หน้าเพื่อนก็มาใจเสียกพอดีได้ไหมแม่
ที่กินมันก็บ่ได้เผ็ดเลยเนาะเนย
เกี่ยวแบบเนี้ยมาใจเสียกเลย
แม่น กินกับอันมักดินใหม่โอ้ย
คือจะมาใส่เสียกมีบ่ก็ได้
ฟางยังบ่เอาหนี
หึเฮ้ยคุณนายเป็นฮักแย่แท้เอากวนมาค้ามมาให้
พอแล้วลูก ส่วนมะเขือ
จ้า มะขามมาสั่นโอ้มะเขือ จ้าคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด
โอ้ย
subscribe กดกระดิ่งจังเก่าละจ้า เจอกันหน้าจ้าวันนี้จะบ๊ายบายอุ้ยนายมันก็ใส่ถึงไว้นี่ในกล่อง
มาดิจ้าบ๊ายบาย เฮียออก